เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายชนพรรษาบุญซื่อ ผู้อำนวยการส่วนควบคุมกิจการน้ำบาดาล เป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการเขต สำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขตสอง สุพรรณบุรี ครั้งที่ สิบแปด ประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อพิจารณาคำขอรับใบอนุญาตเจาะน้ำบาดาล และได้มีผู้เข้าร่วมประชุมนอกพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรี ประชุมผ่านทางวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ ในส่วนของเทศบาลเมืองสุพรรณบุรีนั้น ดร.เอกพันธ์อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี มอบหมายให้ ดร.สิริพรอินใจเอื้อ รองนายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี เป็นผู้เข้าประชุมแทนในการประชุมในครั้งนี้ด้วย ณ ห้องประชุมสำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขตสอง สุพรรณบุรี